ช่วยผมหน่อยครับช่วยผมหน่อยผมไม่มีตังค์กินข้าวทำบุญทำทานหน่อยครับช่วยผมหน่อยนะครับผมไม่มีตังค์กินข้าวครับ
สวัสดีค่ะ
ผมแจ้งไว้ก่อนเลยนะครับว่าตำแหน่งเลขาของที่นี่ เราต้องการแค่คนเดียวเท่านั้น
ตำแหน่งเลขาของที่นี่เนี่ยยังไงก็ต้องเป็นของฉันค่ะ
บริษัทเนี้ยเขาคงไม่โง่รับเด็กจบใหม่อย่างเธอหรอก
ฉันว่าอย่าทะเลาะกันเลยนะคะ เราก็แค่มาสมัครงาน ไม่ได้เป็นศัตรูกันสักหน่อย
เราสมัครงานตำแหน่งเดียวกันนะ เธออย่าโลกสวยหน่อยเลย
ช่วยผมหน่อยครับทำบุญทำทานหน่อยครับผมไม่มีตังค์กินข้าวครับช่วยผมหน่อยครับผมไม่มีตังค์กินข้าวครับช่วยผมหน่อยครับ
ไม่มีเงินกินข้าว แล้วนี่อะไรอ่ะ
ช่วยผมหน่อยครับช่วยผมหน่อยผมไม่มีตังค์กินข้าวทำบุญทำทานหน่อยครับช่วยผมหน่อยนะครับผมไม่มีตังค์กินข้าวครับทำบุญทำทานหน่อยครับ
นี่ พี่ให้นะคะ
พี่คนสวยครับช่วยผมหน่อยครับผมหิวข้าว
นี่หนูตาบอดไม่ใช่เหรอจ๊ะ
ใช่ครับผมมองไม่เห็นช่วยผมหน่อยนะครับ
หนูนี่เก่งจริงๆเลยนะ ขนาดมองไม่เห็นยังรู้ว่าพี่สวยอีก
อ๋อผมเรียกแบบนี้ทุกคนเลยครับผมหิวข้าวผมขอตังค์กินข้าวหน่อยได้ไหมครับ
นี่มีคนให้เงินหนูต้องหลายร้อยเลยนะเนี่ย เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะหาย
ขอบคุณครับ
ครับ เดี๋ยวพี่ให้เงินอีกยี่สิบ นี่นะ เก็บไว้กินขนม
ขอบคุณครับ
ครับ เดี๋ยวพี่ไปก่อนละ เดี๋ยวก่อนหนูขนมมันตกพื้นแล้วกินไม่ได้มันสกปรก
ก็ผมอยากกินขนมนี่ครับ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ไปซื้อให้ใหม่รออยู่ตรงนี้ก่อนนะ
ครับ
เอาลุกขึ้นก่อน อืมเจ็บไหมเนี่ย อันนี้เงินถือไว้ดีๆนะ
ขอบคุณครับพี่
ครับ พี่มาแล้ว อ่ะขนม พี่ซื้อมาให้
พี่ไม่กินกับผมก่อนเหรอครับ
อืมพี่ต้องรีบไปสัมภาษณ์งานอ่ะเดี๋ยวพี่ขอตัวไปก่อนนะ
ครับพี่
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมแจ้งไว้ก่อนเลยนะครับว่าตำแหน่งเลขาของที่นี่ เราต้องการแค่คนเดียวเท่านั้น
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมไปตามคุณพ่อมาสัมภาษณ์ก่อน ยังไงก็พวกคุณสองคนตามสบายเลยนะครับ
ได้เลยค่ะ
ครับสักครู่ครับ
นี่ป้าคะ ขอบอกป้าไว้ตรงนี้เลยนะคะว่าตำแหน่งเลขาของที่นี่เนี่ยยังไงก็ต้องเป็นของฉันค่ะ
อันนั้นมันก็เรื่องของเธอ ฉันเนี่ยประสบการณ์ตั้งเยอะแยะ บริษัทเนี้ยเขาคงไม่โง่รับเด็กจบใหม่อย่างเธอหรอก
เด็กจบใหม่ เด็กจบใหม่อะไร นี่ฉันทำงานที่บริษัทเก่ามาเป็นปีๆแล้วจะป้า
ก็แค่ปีสองปี มันจะมาเทียบกับคนมีประสบการณ์เป็นสิบปีอย่างฉันได้ยังไง
จ้าป้า งั้นหนูก็จะรอดูนะคะว่าเขาเนี่ยจะเลือกเด็กจบใหม่แบบหนูหรือว่าจะเลือกพวกคนแก่ถึงๆแบบป้าค่ะ นี่เธอ เข้ามาทำอะไรในห้องนี้เนี่ย
ฉันมาสัมภาษณ์ตำแหน่งงานเลขานะคะ
ฮะ เลขา ตอนแรกฉันก็คิดว่าจะมีคู่แข่งแค่คนเดียวซะอีก
มีแต่เด็กๆทั้งนั้นเลย นี่พวกเธอไม่เห็นเหรอ ว่าเขาอยากได้คนมีประสบการณ์
ค่ะ คุณป้าผู้มากประสบการณ์ ฉันละหมั่นไส้ป้าจริงๆเลย รอให้ฉันได้ตำแหน่งก่อนนะคะ ฉันจะขำใส่ป้าให้ฟันร่วงเลยค่ะ
ฉันว่าอย่าทะเลาะกันเลยนะคะเราก็แค่มาสมัครงาน ไม่ได้เป็นศัตรูกันสักหน่อย
ไม่ได้เป็นศัตรูกันเหรอจ๊ะ นี่เราสมัครงานตำแหน่งเดียวกันนะ เธออย่าโลกสวยหน่อยเลย
เชิญครับคุณพ่อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มสัมภาษณ์กันเลยไหมครับพ่อ
ไม่ต้องสัมภาษณ์หรอกเสียเวลาเปล่า
อ้าว ทำไมล่ะคะ หรือว่าที่ไม่สัมภาษณ์เนี่ยจะรับเราทั้งสามคนเลยเหรอคะ
ๆตำแหน่งเลขาฉันรับแค่คนเดียวเท่านั้น
เอ้าถ้าไม่สัมภาษณ์แล้วจะเลือกยังไงล่ะคะ
ไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวฉันให้คนมาเลือกเอง
นี่ นี่มันไอเด็กขอทานคนนั้นนี่แล้วแกไม่ได้ตาบอดเหรอ
แล้วแกเข้ามาทำอะไรที่นี่อะฮะ
เด็กคนนี้แหละคือคนที่รู้ว่าใครจะมาเป็นเลขาคนใหม่ของที่นี่
นี่ นี่คุณพูดบ้าอะไรเนี่ย ฉันงงไปหมดละ
บริษัทของผมออกจะใหญ่โตขนาดนี้ คุณคิดว่าผมกับคุณพ่อจะพูดไร้สาระทำไมครับ
เด็กคนนี้คือหลานชายของฉันเอง เป็นไงบ้างออยแกหาเลขาคนใหม่ได้หรือยัง
ยังไม่ได้เลยครับ ผมกลัวว่าถ้ารับเข้ามาแล้วจะเหมือนคนก่อนๆในบริษัท ก็เลยยังไม่อยากรีบรับใคร
นี่มันก็นานแล้วนะแกต้องรีบหาคนมาให้ได้ ตำแหน่งนี้มันจำเป็นรู้ไหม
รู้ครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะใช้วิธีไหนคัดเลือกคน วิธีที่เคยใช้ก็ได้แต่คนทำงานเก่ง แต่นิสัยไม่ดี
ให้ผมช่วยไหมครับคุณปู่
ถามลูก พ่อคุยงานกับปู่อยู่นะ หนูกินขนมไปเถอะ
แต่ผมอยากช่วยนี่ครับ
ถ้าแกหาเองไม่ได้อะก็ใช้วิธีเจ้าทามมันสิ
แต่พ่อครับ ลูกผมเพิ่งปสามเองนะครับ
เอาเถอะนาลองดูบ้างไม่เห็นเป็นไรนี่
สองคนนี้เป็นคนไม่ดีครับ
เออ ไม่ใช่นะจ๊ะ พี่ไม่ได้ขโมยเงินหนูนะ คือนี่จ้ะพี่เก็บไว้ให้ เพราะว่าพี่กลัวมันจะหาย พี่ให้หนูเพิ่มด้วย นี่ไง
ป้าก็คือเหมือนกันลูกกลัวมันจะหาย
นี่กับเด็กพวกคุณยังหลอกอีกเหรอครับ
โชคดีนะที่ฉันน่ะได้เห็นนิสัยที่แท้จริงของพวกเธอซะก่อน
พี่คนนี้เป็นคนดีมากเลยครับ ผมขอเลือกเขา
ยินดีด้วยนะหนูตำแหน่งเลขาคนใหม่ของที่นี่เป็นของหนูแล้วนะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากนะคะ
ไม่ต้องขอบคุณใครหรอกครับ ที่คุณได้ตำแหน่งนี้ มันก็เป็นเพราะตัวคุณเองทั้งนั้น
เธอสองคนน่ะถ้ายังจิตใจต่ำแบบนี้ไม่มีใครเขาอยากร่วมทำงานด้วยหรอกนะ
บริษัทของเราไม่ได้ต้องการคนเก่ง เพราะความสามารถมันสามารถพัฒนากันได้ ที่นี่เราต้องการคนดี คนที่ซื่อสัตย์ แบบคุณปูเป้นี่แหละครับ ไปครับคุณปูเป้ เดี๋ยวผมพาไปดูร้านผลิต
ได้ค่ะ
ฉันไม่น่าเห็นแก่เงินสี่ห้าร้อยนี่เลย
ใช่ค่ะป้าสี่ห้าร้อยเนี่ยได้ค่าตัวป้าเลยค่ะ
แต่ฉันประสบการณ์เยอะมากนะจ๊ะ
จ้าประสบการณ์เยอะไปก็เท่านั้นแหละถึงเขาไม่เรียกอีปูเป้อะไรนั่นน่ะเขาก็เลือกฉันอยู่ดีค่ะ
นี่เทกี้ โอ้ไม่ร้องนะลูก
อายกนี่ลูกใครเนี่ย
ไม่รู้ใครเอาเด็กมาทิ้งไว้ที่นี่ฉันเดินผ่านมาพอดี ไม่งั้นเด็กไม่รอดแน่
ไปบอกผู้ใหญ่บ้านไหมเขาได้ตามหาแม่เด็ก
เป็นเพื่อนไมค์เหรอทำไมป้าไม่เคยเห็นหน้าเลยล่ะ
ผมเป็นน้องชายของไมค์ครับ แล้วผมก็รู้ด้วยว่า ป้าเก็บไมค์มาเลี้ยง
แม่ แม่มากลับมาแล้วจ้ะ
แกจะกลับมาทำไมฉันบอกแกแล้วไงไม่ต้องกลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีก
ทำไม แม่ไล่มาแบบนี้อ่ะ มายคิดถึงแม่นะ
แกกลับไปเดี๋ยวนี้เลย แล้วแกไม่ต้องกลับมาหาฉันที่นี่อีก ไปสิฉันบอกให้แกไปไง
แม่ แม่บอกไม้ได้ไหมเนี่ยแม่โกรธไม้เรื่องอะไร
นี่แกยังมีหน้ามาถามฉันอีกเหรอ ลูกบ้านอื่นอ่ะเขาส่งเงินมาให้พ่อแม่เดือนละตั้งเกือบหมื่นแต่แกส่งให้ฉันแค่เดือนละสองพัน แกกลับไปกรุงเทพเลยนะตั้งใจเรียนตั้งใจทำงาน
แม่ แม่ไม่เข้าใจไมค์อีกเหรอไมค์บอกแล้วไงว่าไมค์เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยไหนจะค่าเทอมค่าเช่าห้อง ไมค์ให้แม่เท่านี้ แม่ไม่พอใจเหรอจ๊ะ เอางี้แม่ไมค์สัญญานะถ้าไมค์เรียนจบทำงานได้เต็มตัวเมื่อไหร่ไมค์จะให้แม่เท่าที่แม่อยากได้เลยให้เท่าที่ลูกคนอื่นเขาให้แม่ได้ โอเคไหมจ๊ะแม่ไปสัญญาเลย
ไม่แกรีบกลับไปเดี๋ยวนี้ฉันไม่อยากเห็นหน้าแก
แม่
มาลูก ที่แม่ทำอย่างนี้
อ้าวยก มานั่งเศร้านี้เป็นอะไรเนี่ย
แกใช่ไหมตาศักดิ์ที่เอาเรื่องฉันไปบอกคนอื่นอ่ะ
ยกสักวันหนึ่งไมค์เขาคงรู้ แกปิดเขาไม่ได้หรอก
ไม่ แม่รักหนูนะ นี่เด็กนี่ ใครกล้าเอาเด็กมาทิ้งไว้ที่นี่อ่ะ หน้าตาน่ารักน่าชังจัง โอ้ไม่ร้องนะลูก
อายกนี่ลูกใครเนี่ย
ไม่รู้ใครเอาเด็กมาทิ้งไว้ที่นี่ฉันเดินผ่านมาพอดีไม่งั้นเด็กไม่รอดแน่ โอ้ลูก
ไปบอกผู้ใหญ่บ้านไหมเขาจะได้ตามหาแม่เด็ก
ไม่ต้องหรอก เขาใจร้ายกล้าทิ้งเด็กขนาดนี้ ฉันว่าฉันจะเลี้ยงไว้เองจ้ะ
จะไหวหรือหยกลำพังตัวเองอ่ะก็ลำบากอยู่แล้วนะ
ไหวสิเด็กคนนี้น่าสงสารจะตายแกอย่าไปบอกใครนะตาศักดิ์
ก็ได้ เด็กน่ารักจังเลย
หลับปุ๋ยเลยดูสิ เป็นอะไรล่ะลูก ร้องไห้อีกแล้ว มาแม่อุ้มนะ คนเก่งของแม่ หนูต้องกินข้าวด้วยนะลูก คนเก่งของแม่ เห็นไหมน้องยังกินเลยลูก แม่บอกแล้วไงว่าจะไปเล่นน้ำฝน หายเร็วๆนะลูก ทั้งทำงานด้วยเรียนด้วยอ่ะ แล้วลูกจะไหวเหรอ
ไหวสิแม่ คอยดูนะ ถ้าไมค์เรียนจบเมื่อไหร่ ไมค์จะทำให้แม่สบายให้ได้ อดทนรอหน่อยนะแม่
แม่เชื่อว่าไมค์ทำได้ ไปถึงกรุงเทพแล้วอ่ะ อย่าลืมรีบโทรหาแม่นะ
ได้จ้ะ ไปก่อนนะแม่ รถรอนานแล้ว เดี๋ยวรีบกลับมาหา
อ่าคุณลุงครับ
มีอะไรหนู
เมื่อยี่สิบปีก่อนมีทารกถูกทิ้งไว้ที่นี่ ลุงพอจะทราบไหมครับ
เออ ลุงไม่ทราบหรอกหนู
นี่ลุงไม่รู้เลยเหรอครับ
เออ ลุงไม่รู้จริงๆ
เด็กคนนั้นเป็นพี่สาวของผม คุณลุงช่วยผมเถอะนะครับ เงินเนี่ย ถือว่าผมตอบแทน
ก็ได้ก็ได้
ป้าครับ
มีอะไรเหรอหนู
ผมมาหาไมค์ครับป้า
เป็นเพื่อนไมค์เหรอ ทำไมป้าไม่เคยเห็นหน้าเลยล่ะ
ผมเป็นน้องชายของไมค์ครับ แล้วผมก็รู้ด้วยว่า ป้าเก็บไมค์มาเลี้ยง
นี่แกพูดบ้าอะไรอ่ะ ไมค์มันเป็นลูกสาวฉัน
ก็ได้ครับ ถ้าคุณป้าคืนพี่สาวให้กับผม เงินเนี่ยเป็นของคุณป้า
ไม่ เอาเงินของแกกลับไปเลย แล้วออกมาจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
แต่สักวันผมก็ต้องเจอพี่สาวผมอยู่ดีนะครับป้า
ไป ออกไปจากบ้านฉันเลย ยังอีก ไป ฉันบอกให้ไปไง ไม่ แม่ขอโทษนะ แม่จะไม่ให้ลูกเจอเรื่องไม่ดีอีกแล้ว
ฉันต้องขอโทษนะหยกที่ฉันบอกความลับ ฉันต้องการใช้เงินจริงๆ
ไม่ ดวงใจของแม่ ทำไมเขารู้อะว่าฉันไม่ใช่แม่เขาจริงๆ เขาจะรู้สึกยังไง
ไม้เขารักหยกมากนะ แต่ปล่อยให้เขาไปอยู่กับน้องเขาเถอะเขาจะได้สบาย
ไม่ ฉันจะไม่ให้บายกลับไป เพราะที่บ้านนั้นน่ะเขาคงแย่งสมบัติกัน
เชื่อฉันนะหยก บอกไม้เขาไปเถอะ ดีกว่าให้เขารู้เอง
แม่
ไม่แกกลับมาทำไมอีก
พอได้แล้วนะแม่ ไม่รู้ความจริงแล้วก็รู้เรื่องทุกอย่างหมดแล้ว
ไม่ แม่ขอโทษนะที่ไม่ได้บอกความจริงกับหนูอ่ะ
แม่ไม่ต้องขอโทษเลย หนูเข้าใจแม่นะ แล้วหนูก็ไม่ได้โกรธกับสิ่งที่แม่ทำลงไปเลย
จริงเหรอไม่
แม่ แม่มีบุญคุณกับหนูนะ ถ้าแม่ไม่เก็บหนูมาเลี้ยงในวันนั้น หนูคงตายไปแล้ว
ในเมื่อหนูรู้ความจริงแล้วก็กลับไปอยู่ที่บ้าน อยู่กับน้องหนูนะ
ไม่แม่ หนูจะไม่ไป หนูจะอยู่กับแม่ อยู่ดูแลแม่ ความรักที่แม่ให้หนูอ่ะ มันมีค่ามากกว่าเงินเข้าใจไหม
ไม่
แม่ หนูรักแม่นะ หนูไม่เคยหวังเลยว่าต้องอยู่อย่างสุขสบาย รู้ไหมว่าที่หนูทำทุกวันเนี้ย หนูแค่อยากมีเงิน ขอให้ดูแลแม่ อยากให้แม่ต่างหากที่อยู่สุขสบาย หนูรักแม่มากนะแม่รู้ไหม
ขอบใจมากนะลูก แม่ก็รักหนูจ้ะ